สเน็คแมนร่างที่ลูฟี่ใช้สู้กับระดับแม่ทัพขนมหวาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน King Legacy วันนี้ ผมจะมาครอบครองพลังนั้นให้ได้ เปิดคลิปมาที่แรกก็กะว่าจะไปฟาร์มนะ แต่ว่าพอเห็นคนใช้ผลดอกเปะมาทำให้ผมรำคาญลูกตา ก็เลยเดินเข้าไปใน room แล้วก็ดูว่าใครเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เข้าไปเห็นเป็นสาวน้อยชื่อว่าจัดมิน เห็นอย่างนี้ก็นึกว่าผมจะใจดีแต่ผมไม่ไว้ชีวิตผู้หญิงหรอก เปิดฮาคิทุกรูปแบบพร้อมที่จะเอาจริง ตวัดดาบไปทั้งสองสามทีพร้อมกับผลลัพธ์ที่ว่างเปล่าเพราะว่าตวัดไม่โดนหลังจากที่อีนูนี่สัมผัสได้ผมจะฆ่าเธอเธอก็หันคมเขี้ยวใส่ผม และนั่นก็เป็นชนวนของสงครามต่อไปนี้ผมเองก็ไม่ใช่คนที่ยอมคนก็เปิด skill เต็มที่อัดเข้าไปเต็มที่ตลอดทั้งดาบทั้งผลอัดจนจัดมินนี่ต้องยอมแพ้ผมไปหลังจากนั้นก็เลิกเล่นปัญญาอ่อนแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อแต่เห็นไอ้หมอนี่มาฟาร์มในอาณาเขตผมฟาร์มในอาณาเขตผมไม่เท่าไหร่ไม่ได้ใช้ skill น้ำแข็งเหมือนผมด้วยสิผมก็เลยจัดเล็กๆให้ไอ้หมออีกสักชุดถ้าจัดมีเหมือนน้ำเดียวจะไม่พอเลยมาขอให้ผมจัดน้ำสองต่อเออผมมาถึงน้ำแข็งนะครับถ้านางต้องการขนาดนั้นก็จัดให้สักหน่อยเรียบร้อยวันน้ำสองจะไม่พอมาขอต่อน้ำสามเฉยเลยผมก็เลยสนองนี่ตามต้องการของนางหนูนี่ไปไปมานางหนูนี่ก็เริ่มรู้ตัวตัวเองต่อน้ำสามไม่ไหวก็เลยมาอยู่ใน safe zone แล้วก็พิมพ์เยาะเย้ยผมดูนั่นสิเขาพิมพ์เป็นอีโมจิแลบลิ้นเลยแม่มโคตรกวนแล้วก็ไล่ผมไปไกลๆผมที่เล่นกับนางหนูนี่จนเบื่อก็ไปฟาร์มเซิร์ฟอื่นดีกว่าเสียเวลามามากพอแล้วแล้วจากนั้นก็มาเริ่มปฏิบัติการทำตามความฝันต่อเกียร์สี่สเน็คแมนต่อไปของเราให้ได้ใน อี พี นี้ไปเปิดร้านขายผลปีศาจเช็คดูสักหน่อยว่ามีอะไรขายบ้างเฮ้ยมีผลยางขายอยู่ด้วยเมื่อจะมาถูกจังหวะแต่เวลาแม่งเหลือแค่ยี่สิบนาทีพ่อแม่ก็มีตังค์อยู่แค่ห้าหมื่นสี่แต่ผลมันราคาตั้งล้านหนึ่งแน่ไม่ชักช้าครับก็รีบไปฟาร์มเงินทันทีขาเดินมือขยับเอาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเวลานับถอยหลังเรื่อยๆแล้วบอกกับตัวเองครับผมจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือแน่ๆเวลาผ่านไปฟาร์มเลยสักพักหนึ่งก็ไปดูสักหน่อยว่าเวลามันเหลือกี่นาทีแม่มเอ้ยอีกสี่นาทีกับเงินที่หกแสน สิบหกนาทีผมเสียไปผมฟาร์มได้แค่สี่แสนเองจะไปทันไหมเนี่ยผมเลยจึงจะเป็นต้องรับ quest ใหม่ที่ได้เงินเยอะกว่าเดิมและก็โหดกว่าเดิมด้วยแต่ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวกับอีแค่สองดาบนี่มันคงจะสู้ดาบโยลูกกับผมไม่ได้หรอกเป็นถึงระดับหนึ่งในสิบสองดาบชั้นเลิศเลยนะจะได้กระทำแบบเดิมต่อไปเลยเป็นวงจรอุบาทแวะเช็คสักหน่อยฮอปเปอร์ขึ้นมาถึงกระใจสลายแม่มเอ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีผมได้คิดในใจคงไม่ทันแล้วแน่ๆก็ฟาร์มแบบชิวๆดีกว่าไม่ต้องรีบอะไรมากฟาร์มต่อไปเลยแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนจุดฟาร์มระหว่างทางเดินก็มีสาวมวยหนาเย้ายวนใจชักชวนให้ผมไปคุยด้วยนางบอกกับผมว่านะครับกุญแจหายตามเคยความรักทำให้คนตาบอดคงกว่ารับ quest ไปแบบที่ไม่รู้อะไรเลยว่ากุญแจมันอยู่ตรงไหนเดินไปได้สักพักหนึ่งก็เห็นกุญแจทองตั้งโดอยู่ตรงนั้นให้ผมรู้ได้ทันทีว่านางหนูนี่ต้องตาบอดแน่ๆแม่ไม่เห็นหรือไงฟะพอทำ quest เสร็จผมถึงก็ต้องตกตะลึงเหมือนได้เงินมาตั้งสามหมื่นเฮ้ยนางหนูนี่เป็นลูกเศรษฐีหรือเปล่ากลับไปคุยกับนางหนูนี่ครั้งหวังจะหลอกเอาเงินรับ quest เดิมแล้วก็ไปหยิบกุญแจมาให้นางก็ได้เงินมาอีกสามหมื่นเฮ้ยช่องทางรวยแต่นางหนูนี่เมื่อโดนหลอกบ่อยๆก็เหมือนจะฉลาดขึ้นครั้งนี้ผมไปรับ quest มาแต่กุญแจมันไม่อยู่แล้วก็เลยยกเลิก quest นางแล้วกลับไปฟาร์มเป็นปกติเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรแปลกๆ quest นี่รับแต่ตอนเลเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ผมฟาร์มมาถึงพันสองร้อยเฮ้ยผมคิดแบบว่าขึ้นทีละร้อยทีละร้อยแล้วค่อยเปลี่ยนจุดอะที่ไหนได้ตรงนี้แม่งขึ้นทีละห้าสิบแม่มเอ้ยหมดประกาศเท่านั้นปฏิบัติการฟาร์มก็ได้เริ่มขึ้นอีกแวะดูแผนที่สักหน่อยเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ฟาร์มเลเวลเกินอีกดูแผนที่เสร็จปฏิบัติการฟาร์มก็ได้เริ่มดำเนินต่อฟาร์มจนถึงเวลที่เกมมันบอกก็แวะดูแผนที่อีกสักรอบหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าเกาะไปทางไหน เมื่อรู้ตำแหน่งของเกาะต่อไปก็ได้เวลาเริ่มออกเดินทางเกาะต่อไปผมต้องไปฟาร์มที่ เอ็น อี เอส Lobby ไปล้มล้างรัฐบาลที่แบบกำลังทำเลวอยู่เออผมมาถึงในเกมนะครับไม่ได้พาดพิงใครมาถึงเกาะสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ set spawn ไง หลังจาก set spawn เสร็จเห็นสาวสวยไปไหนแวะสานสัมพันธ์สักหน่อยสาวน้อยคนที่เขาบอกกับผมว่าไอ้หมอนั่นสามารถแปลร่างเป็นหมาป่าได้แปลกมากๆคุณต้องการจัดการหมาป่านั่นไหมถึงผมจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่สัตว์ป่าแต่สาวๆขอมาผมก็ต้องจัดให้สักหน่อยฟาร์มบอทไปได้สองสามตัวก็รีบวิ่งออกไปหาร้านสุ่มผลเดินมั่วอยู่ในทะเลสักแป๊บเพราะว่าผมจำทางไม่ได้อะผมเล่นมาสาม อี พี แล้วยังจำไม่ได้เลยว่าเกาะไหนอยู่ตรงไหนบ้างผมต้องเดาๆเอาเองวิ่งมั่วอยู่ในทะเลสักแป๊บก็เจอแล้วเกาะแรกจริงๆก็ไม่แป๊บหรอกครับผมมั่วอยู่ในทะเลนานโคตรเดินมาให้ร้านสุ่มผลเจอชายชุดสีชมพูกำลังขอพรกับพระเจ้าอยู่เขาบอกว่าขอให้ได้ผลดีๆนะแต่ดูเหมือนพรจะไม่เป็นผลนะดูผลในมือเขาสิทำใจนะน้องได้ผลไม่ดีเดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูเองว่าของดีเป็นยังไงแม่มเอ้ยผลแหลกกับผลเขียวเลยเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ถือว่ายังไม่ได้ซูมนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ซูมครั้งที่สองเหมือนผลเราจะแย่กว่าเดิมครั้งนี้ได้ผลเทาพอจะซูมครั้งที่สามแม่สาวน้อยนี่บอกว่าไม่ให้ผมซูมอีกต่อไปผมก็ไม่รู้ว่าแม่สาวนี่หวงอะไรนะตาเหลือบไปเห็นกองขยะทิ้งผมผมก็เลยจะเอาผลกากาที่ผมซูมได้ไปทิ้งบ้างในระหว่างที่ทิ้งผลอยู่ดีผมก็ถึงต้องเอะใจกับผลที่ผมทิ้งลงไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันคุ้นๆนะผลนี้ไม่ชักช้าครับรีบ search Google ดูว่าผลนี้คือผลอะไรและคำตอบมาก็ถึงต้องตกใจว่านี่คือผลยางเฮ้ยมาหาฉันเองเลยกันเหรอผมที่อยากได้ผลยางเยอะจะเหลืออะไรล่ะครับไม่แบ่งใครล็อกกิจเองแม่มเลยอ้าวอะไรที่สุดผมก็ได้ผลยางมาโกมุโกมุโนพิสตอล <coughs> โทษทีครับพอดีผมอินไปหน่อยความไม่ได้คือของใหม่ผมก็เอาผลยางผมไปไล่ตบคนในเซิร์ฟแถวๆนี้แต่ว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นะนั่นมันเอสใช่หรือเปล่าผมนี่เห็นว่านั่นเป็นเอสผมก็เลยไม่สู้ด้วยแต่ว่าเอสจะจำผมไม่ได้เขาฆ่าผมตายเฉยเลยนี่ฉันเองนะลูฟี่ไงจำน้องชายคนนี้ไม่ได้เหรอจากนั้นผมก็เลิกเล่นปัญญาอ่อนแล้วก็ไปเปิด YouTube ดูวิธีทำเกียร์สี่สเนคแมนว่ามันทำยังไงเราจะดู YouTube เสร็จก็ได้เริ่มปฏิบัติการทำเกียร์สี่สเนคแมนของเราสักทีระหว่างนั้นอยู่ดีก็มีคนอัธยาศัยที่ชวนผมเข้าปาร์ตี้ผมที่ไม่ได้คนยิงยโสอะไรนะผมก็กดรับปาร์ตี้ไปขั้นแรกวันนี้ก็มาลีนฟอร์คุยกับสาวสวยยืนโบกไม้โบกมืออยู่ตรงนี้เหมือนจะให้ท่าเราอย่างไงอย่างนั้นน่ะแต่นางไม่ได้มีใจให้เราเลยนางหลอกใช้ให้เราไปหานกแดงแล้วใครมันจะไปรู้ฟ้าว่านกแดงไปตรงไหนแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับเนื่องจากว่าผมดู YouTube มาเป็นที่เรียบร้อยออกเดินทางกันต่อไปตามหานกแดงแต่ครั้งนี้มีคนดอกเดินทางมากับเราด้วยเขาก็ไม่รู้จักแล้วนะว่าเขาเป็นใครอ่ะผมแค่กดรับปาร์ตี้ของเขาไปงั้นแหละแต่เดี๋ยวนะเมื่อคนพวกนี้เขาจะรู้ว่าผมเป็นใครนี่ขนาดผมปลอมตัวเนียนๆแล้วนะแต่ในความที่ผมดูหนังนักสืบมาเยอะก็เลยทำ step ตามที่หนังเขาทำกันโดยการเนียนเป็นคนต่างชาติพิมพ์อังกฤษใส่แม่มเลยถึงแม้ผมจะตีเนี่ยทำให้ไม่รู้เรื่องแต่คนพวกนี้ก็ยังไม่ปล่อยผมเขาพยายามจะรั้งผมไว้ถ้าเป็นแฟนเก่าผมแล้วก็เขาปล่อยผมไปนานแล้วถึงชีวิตผมจะมีเรื่องปวดใจผ่านกับเรื่องความรักมามากมายแต่ผมก็ไม่เคยปวดตาเลยนะก็เพราะผมมีแว่น opthus ไงแว่น opthus นี่มีเลนส์ได้ เอ็กซ์ เอ็ม เบิร์ดช่วยให้ผมสบายตายิ่งขึ้นถึงแม้จะนั่งจ้องหน้าคอมนานเป็นปีๆก็ไม่เคยปวดตาเลยแต่มันคงทำไม่ได้หรอกถ้าเป็นแว่นปกติมันก็คงพังไปก่อนแล้วแต่ว่าแว่น opthus นี่แม่งโคตรทนเลยโดยขาแว่นของเขาดีฝังซิลิโคนมาด้วยทำให้สามารถยืดหยุ่นได้ของดีๆแบบนี้มันก็ต้องแนะนำกันถ้าใส่ code MIUMA หรือว่าชื่อช่องของเราก็จะได้ส่วนลดตั้งหนึ่งร้อยบาทไปสั่งซื้อกันได้ล่ะ รูปเมื่อกี้ผมถ่ายเองนะเป็นไงบ้างสวยใช่ไหมล่ะ ต่อไปมาที่เกาะสกายเปรียบกับหายนกแดงนั่น แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขาผมหมดแรงหรือว่าอะไรกันผมกระโดดไม่ขึ้นทั้งที่มันก็สูงแค่เนี้ยมันกระโดดยากตรงไหนฟะเนี่ย สุดท้ายผมก็หละโลภความกากแรงทุกอย่างกระโดดขึ้นมาจนได้ ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ติดเรือมาก็ผมก็อ่านใจผมได้หรือยังไงเขาเดินนำหน้าผมไปเหมือนลูกผมจะไปทำอะไรยังไงอย่างนั้นน่ะเดินไปข้างหลังคนที่เจอนกแดงแองกี้เบิร์ดเขาไปคุยกับเฮียแกเฮียแกด่าเราว่า noob ไปหนึ่งคำพอกับใช้เราให้ไปหาไวแมนระหว่างทางที่กำลังจะกลับเหมือนจะมีคนไม่ประสงค์ดีกับผมแต่ว่าลูกเรือของผมที่ติดเรือมากับผมนั้นเห็นผมโดนโจมตีเป็นไปได้เขาเข้าไปสู้แทนผมจังหวะนี้เห็นโอกาสผมก็เลยรีบหนีออกมาก่อนเดินทางมาให้เกาะทะเลทรายต่อเดินมาตรงหน้าปราสาทคำหารูพร้อมที่จะให้เราไปแย่ แต่ผมก็ไม่รู้แล้วนะว่าไอ้รูบานอยู่ตรงไหนผมก็เลยเดินมัวๆไปลองแย่ๆดูว่าแย่เข้าได้หรือเปล่าแย่ได้ไหมนะลูกเรือก็เดินมานำทางชี้จุดบอกเราว่าต้องแย่ให้รู้ตรงนี้ผมก็ชักไม่แน่ใจสงสัยเขาจะคิดว่านี่เป็นผมจริงๆสินะสงสัยผมต้องหาวิธีการปลอมตัวแบบอื่นแล้วเข้าไปคุยกับไวแมนเฮียแกกับโมความสามารถของสเน็คแมนให้ผมฟังแต่ผมก็สนแค่ความเท่เท่านั้นแต่เมื่อที่ผมไม่ยอมฟังประสิทธิภาพของเฮียแกเฮียแกจะโกรธและขึ้นราคาให้มันเป็นล้านหนึ่งแต่ผมมีตังค์อยู่แค่ห้าแสนแต่เมื่อว่าเฮียแกจะไม่ยอมรับคำขอโทษถึงจะขอโทษยังไงก็ไม่ลดราคาเหลือห้าแสนผมเลยต้องจำใจกลับไปเริ่มปฏิบัติการฟาร์มเงินต่อมาพูดถึงเรื่องการฟาร์มความขี้เกียจก็คืบคลานเข้ามาแต่วิธีแก้ปัญหาของคนขี้เกียจก็คือการใช้เงินแก้ปัญหาไงไม่ชักช้ารีบกด game pass คูณสองเงินทันทีเกือบจะดีใจไม่ทันไรคำถามน่าปวดหัวกับโผล่ขึ้นมาอีกแล้วห้ามเข้าระหว่างสั่งซื้อก็ได้ก็ได้ก็ต้องตอบตามเคยและตอบเข้าใจไปอย่างน่าจำใจแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับก็แค่รอไปนอนรอบนเตียงยังไม่ทันรับ game pass คูณสองก็เสร็จไปที่เรียบร้อยและปฏิบัติการฟาร์มของเราก็ได้เริ่มขึ้นต่อหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเตรียมหมาป่าโง่ดีไปเรื่อยๆจะเป็นวงจรอุบาทหลังจากนั้นไม่นานก็ได้เงินครบหนึ่งล้านสักทีด้วยพลังแห่ง game pass คูณสองทำให้เราฟาร์มได้โคตรเร็วทำมาได้ไม่เช่นเคยออกเรือไปที่เกาะทหารเรือคุยกับสาวสวยสาวสวยพูดตามบทเดิมที่เกมได้เซตไว้ให้ผมไปหาไอ้นกแดงตามสไตล์ช่องเรามันไม่เคยมีเรื่องอะไรที่ง่ายหรอกอุปสรรคเกิดขึ้นมาอีกแล้วอยู่ดีๆไคโดเขาบินมาจากไหนก็ไม่รู้พอยิง skill ลูกไฟใส่ผมผมที่เป็นคนไม่ยอมคนจะต้องตีเขาคืนบ้างกล้าดียังไงมาต่อยผมผมที่เป็นคนไม่ยอมคนต้องสวนคืนบ้างกล้าดียังไงมาพ่นไฟใส่ฉันน่ะต่อยไคโดไปสั่งหมัดซ้อมหมัดแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เข้าเกตของมันเลยเห็นท่าไม่ดีก็ดูเหมือนว่าจะต้องหนี แต่มันคงไม่อยากให้ผมไปง่ายๆหรอกมันตามมาฆ่าผมขาเหลือเลย แม่งโคตรโหดเก็บความแค้นไว้ล้างแค้นที่หลังแล้วรีบออกเดินทางทันทีหวังว่าครั้งนี้มันจะไม่มีอุปสรรคอะไรนะ ไปคุยกับไอ้นกแดงเสร็จโดนด่าว่า noob ไปหนึ่งคำพร้อมกับใช้ให้มาหาไวแมนตามบทรอบที่แล้วเลยไวแมนไม่เคยเปลี่ยนคำพูดโม้เกี่ยวกับสเนคแมนให้ผมฟังอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเสนอขายในราคาหนึ่งล้านผมได้ฟาร์มกันมามากพอที่จะซื้อในราคาหนึ่งล้านผมก็จัดไปเลยครับและผมก็ได้มาแล้วสเน็คแมนด้วยความเห่อของใหม่เรากดใช้ได้ทันทีโคตรเท่ ของโคตรดีได้ของใหม่มาก็อยากลองวิชารีบวิ่งไปหาคอโคไดทันทีลอง skill ใหม่ไปหนึ่งครั้งพร้อมกับงงว่าทำไมมันต้องออกไปข้างหลังด้วยเดินออกมาจากปราสาททรายเหมือนโชคชะตาจะนำพาให้เรามาเจอกันเดี๋ยวเวลากลับมาล้างแค้นเราพบกับไอ้มังกรไคโดนี่ด้วยความเฮอคอใหม่คิดว่าจะสู้ได้ล็อกก็ skill ทุก skill ที่มีแต่พอเราก็ตามเคยครับผมตายเหมือนเดิมแม่มเอ้ยผมยังไม่แข็งแกร่งพอสินะระหว่างที่กำลังจะกลับไปฟาร์มเห็นคนชื่อคิงลูฟี่อะไรนะคิงลูฟี่เหรอแกกล้าดียังไงมาใช้ชื่อคิงลูฟี่นะถึงมันจะใช้เกียร์สี่สเนคแมนของผมก็เถอะแต่มันยังไม่ได้วัดฝีมือกับผมเลยผมเลยจึงจะจัดให้มันสักดอกสองดอกแต่มันกลับหนีเข้า safe zone ไปซะงั้นด้วยความเปรี้ยวตีที่ได้ของใหม่มาก็เลยเดินหาแถวนี้ดูว่ามีใครอยู่พอใจผมแก้คันไม้คันมือบ้างเจอไอ้หมอนี่ผมก็เลยต่อยไปสักหนึ่งหมัดแต่มันดันโยกหลบได้เฮ้ยไม่ธรรมดาดิวะไอ้หมอนี่ต้องมีของดีแน่ๆแล้วจากนั้นการต่อสู้ของเราก็ได้เริ่มขึ้นปรากฏว่าไอ้หมอนี่ใช้ผลโมจิเดี๋ยวนะเนี่ยเหมือนกันได้เรื่องเลยการต่อสู้ระหว่างลูฟี่กับคาตากุริต้องเป็นการต่อสู้ที่มันมากแน่ๆแต่อันนี้ก็ไม่โหดอย่างที่คิดผมต่อยมันไปเพียงไม่กี่บัตรมันก็ตายแล้วแต่เมื่อว่ามันจะแค้นที่ผมฆ่ามันตายมันได้พยายามจะฆ่าผมซะงั้นผมก็โดนมันฆ่าตายฆ่ามันตายบ้างทำกันอยู่อย่างนี้อยู่สักแป๊บสุดท้ายก็เหมือนในเรื่องครับสุดท้ายเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันได้แล้วเราก็แยกย้ายกันไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อไปเลยถึงเวลาที่ผมจะต้องไปต่อยตีกับรอบลูจิเพื่อช่วยโรบินออกมาเธอพูดสิโรบินว่าอยากมีชีวิตอยู่ฉันอยากมีชีวิตอยู่ <laughs> โทษทีครับพอดีผมอินไปหน่อยจากนั้นผมก็ฟาร์มลอดลูจิวนไปวนมาซ้ำๆเลยเหลือและถึงเวลาที่เราต้องย้ายเกาะด้วยความที่เราไม่รู้ต้องไปฟาร์มจุดไหนต่อก็ต้องบินไปที่เกาะชาบอนดีแล้วก็ไปดูว่าเกาะต่อไปไปทางไหนเมื่อได้คำตอบมาก็ไม่ชักช้าครับรีบบินไปที่เกาะต่อไปทันทีเกาะต่อไปที่ผมต้องไปฟาร์มก็คือทิวเลอร์ปาร์คพอพูดถึงทิวเลอร์ปาร์คมาได้ผมนึกถึงลูฟี่ร่าง Nightmare เลยแม่งโคตรเท่แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ทำมา set spawn กันก่อนหลังจาก set spawn เสร็จก็ไม่มีอะไรรับ quest ตีบอทโง่ตีเสร็จรับ quest ตีบอทโง่วนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆหลังจากตีบอทโง่ไปเรื่อยเหมือนบอทโง่พอจะให้สิ่งตอบแทนผมไม่มากพอและถึงเวลาที่ผมจะต้องเปลี่ยนจุดรับ quest รับ quest ใหม่พร้อมงานที่ใหญ่กว่าเดิมครั้งนี้ต้องมาตีชาโดมาสเตอร์ที่แรกเขามาคิดว่าบอทมันคองกลางมันก็ทุกตัวนั่นแหละแต่ไอ้บอทบ้านนี่โคตรโหดเลยที่แรกเขามาคิดว่าเป็นเพราะผมไม่ได้อัพ stat แน่เลยผมดองมาเยอะแต่นั่นไม่ใช่เพราะอัพไปเท่านั้นแหละผลลัพธ์ก็ไม่ต่างจากเดิมมากนักผมตีมันตายหนึ่งตัวมันตีผมตายคืออีกหนึ่งตัวเช่นกันหลังจากที่ผมฟาร์มแบบลำบากอยู่สักแป๊บผมก็นึกขึ้นได้ผมดู YouTube มาเยอะแล้วก็รู้ว่าวิชาไซบอร์กมาสามารถฮิวตัวเองได้ไม่ชักช้าครับรีบบินไปที่เกาะอาลองปาร์คทันทีไปหาลุงหนวดนี่ลุงหนวดนี่ก็บ่นบลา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 ว่าสามารถแปลงร่างให้ผมเป็นหุ่นยนต์ได้บอกลุงหนวดนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วเอาเงินไปแล้วก็แปลงร่างให้ผมเป็นไซบอร์กก็พอได้มาแล้วไซบอร์กร่างกายหุ่นยนต์นี่ก็หมายความว่าของผมก็แข็งทั้งวันนะสิ ผมหมายถึงตัวนะครับหมายถึงกล้ามเนื้อแข็งอะไรพวกนี้นะจะคิดอะไรกันไปไกลได้ของใหม่มาก็ลองใช้สักหน่อยลงไปแห่อารองตีสักพักหนึ่งจนเลือดลดพอสมควรกด skill ดูลงไปนั่งปั่นกระเจียวพร้อมกับฮิวเลือดขึ้นมานี่แหละที่ผมต้องการได้ของใหม่มาก็ลองกลับไปใช้ดูปรากฏว่ามันแทบไม่ช่วยอะไรผมเลยยังไม่ทันได้ฮิวเลือดเลยแม่งกตีผมตายก่อนแล้วพวกเขาซึ่งทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้แล้วก็ทำได้แค่จำใจฟาร์มต่ออย่างนี้ไปเรื่อยฟาร์มได้สักพักหนึ่งก็ถึงเวลาที่ผมจะได้หลุดพ้นจากฝันร้ายสักทีได้เวลาที่เราจะต้องย้ายเกาะ ผมเกลียดไอ้เกาะที่เรือปลาที่สุดเลยแม่งฟาร์มโคตรลำบากคราวนี้เราย้ายมาที่เกาะมนุษย์เงือกมองมาอยากครับเกาะนี้เห็นเด่นชัดมาเลยบินวนอยู่รอบเกาะสักพักเดินหาเจอสปาอ่าอยู่ตรงนี้นี่เองสอดเสนียนเลยนะแต่ธรรมเนียมของช่องเราหลังจากที่ไม่ค่อยทำมานานมาก่อนไอ้ก็ลองตีบอสเกาะนั้นพอลองตีไอ้บอสเกาะไอ้ดูปรากฏว่าไอ้บอสเกาะนี่แม่งตีโคตรง่ายเลยง่ายกว่าไอ้บอสเงานั่นเยอะสู้กันอยู่สักพักหนึ่งไม่รู้ผมโชคดีมาจากไหนเด็ดดอกอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้หน้าตามันดูเหมือนแผนที่ผมก็เลยเอาไป search Google ดูพอได้คำตอบมาก็ถึงต้องตกใจมันสามารถเอาไปเข้า New World ได้ไม่ชักช้าครับหลังจากดู YouTube เสร็จสรรพเรียบร้อยผมก็รีบบินไปที่เกาะทหารเรือก่อนเลยเจอท่องเที่ยวรายหนึ่งผมก็เลยเข้าไปหาเขาเหมือนเขาจะหลงทางเข้าไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาต้องการแผนที่ไปหาให้เขาหน่อย แต่เขาคงไม่รู้อะไรเสียแล้วผมพกแผนที่มาด้วยไม่ชักช้ารีบยื่นแผนที่ให้เขาทันทีขอบคุณผมเป็นการยกใหญ่ blah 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 เมื่อเขาจะดีใจจัดเขาบอกให้ผมไปคุยกับ Elite Pirate แล้วเขาจะพาผมไป New World ไม่ชักช้าครับผมที่รู้ว่า Elite Pirate อยู่ตรงไหนก็รีบบินไปเกาะแรกทันทีตามที่ยูทูบบอกบินไปที่เกาะแรกแล้วก็ไปหาข้างหลังเกาะเจองูตัวหนึ่งเขาบอกให้ผมไปหาไก่ทอดให้เขา ผมที่รู้ว่าไอ้นี่คงไม่ใช่ quest แล้วผมไป New World ได้หรอกผมก็เลยทำเป็นไม่ได้ยินไปพยายามเดินเข้าล่องข้างหลังตามที่ใน YouTube บอกก็เดินเข้าไปได้ผมก็เอะใจก็เลยเปิด YouTube ดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าไอ้คลิปที่ผมดูนะเป็นวิธีแบบเก่าวิธีแบบใหม่มันไม่ยากอะไรเลยมันอยู่แค่ท่าเรือตรงเนี้ยเขินเลยพอมาถึงโลกใหม่ผมก็ถึงกับต้องต้องตะลึงด้วยความใหญ่และสวยของมันแค่ผมเห็นจากไกลๆก็รู้แล้วว่าต้องมีเกาะเจ๋งๆมากมายแน่นอนรีบไปเช็ค quest ดูก่อนเผื่อผมจะมาฟาร์มได้แต่ผมก็คิดในใจอยู่แล้วแหละว่าผมคงมาฟาร์มไม่ได้แน่ๆตามที่ผมคิดไว้เป๊ะผมยังเวลไม่ถึงอยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ก็เมื่อความรักนั่นแหละครับถ้าเขาไม่ใช่อยู่ต่อไปก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีพูดแล้วก็เสากลับไปโลกเก่าดีกว่าไหนๆมาโลกเก่าสักทีก็แวะสุ่มผลสักหน่อยได้ผลมาจิตวิญญาณคนหล่อและใจดีเห็นมือใหม่เป็นไปได้ก็ต้องเอาผลไปแจกสุ่มครั้งที่สองผมไม่รู้ว่าสาวน้อยคนที่เขาเห็นผมเป็นคนหล่อใจดีและตกหลุมรักผมหรือยังไงนะให้ผลแม็กมาผมมาเฉยเลยด้วยความที่เห็นนะเป็นผลแรงผมคิดว่ามันต้องโหดมากแน่ๆก็เลยลองไป search YouTube ดูว่าผลนี้มันโหดหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ได้ผลยาที่มีเกียร์สี่สเน็คแมนอยู่แล้วครับผมไม่อยากกินสักเท่าไหร่เลยแต่พอดูไปดูมาเขาสามารถเอาไปโซโล่ดันคนเดียวได้ด้วยโคตรดีเปิด YouTube ดูแป๊บเดียวไม่นานคนในเซิร์ฟก็มารุมผมเต็มไปหมดเกิดเรื่องอะไรขึ้นฟะเนี่ยแต่เนื่องด้วยมีคนในเซิร์ฟรุมผมมากทำให้ผมรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างยิ่งผมเลยต้องหลับตาทำเป็นไม่ได้ยินไม่เห็นแล้วก็กินแม่มเลยอ่าแค่นี้ก็โล่งใจแล้วด้วยความเห่อของใหม่ก็เอา skill ไปต่อยเขานู่นนี่นั่น blah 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 มั่วไปหมดถึงด้วยความที่เลเวลน้อยสู้ใครเขาไม่ค่อยได้โดนสองรุมหนึ่งเข้าไปอีกก็ทำให้ผมต้องตายทั้งสี่จักรพรรดิทั้งหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งใครจะไปสู้ไหวฟะเนี่ยและนั่นก็เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายใน อี พี นี้ อี พี ที่ผมขออะไรดีเออผมผมขอให้เอออ๋อขออะไรดีเอาเป็นว่าผมไม่ขอยอดไลค์แล้วกันนะ อี พี นี้ผมขอให้คอมเมนต์ถึงแค่สี่ร้อยคอมเมนต์ก็พอแล้วผมขอ spoil ไปก่อนเลยว่า อี พี หน้าผมจะไปตะลุย New World